เกิดการประท้วงในปักกิ่งหลัง Shadow Banking ผิดนัดชำระหนี้ ผลประกอบการ Tencent ต่ำกว่าคาด รายงานการประชุมเฟดเผยอาจขึ้นดอกเบี้ยต่อ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ You Need to Know เรื่องต้องรู้ก่อน เริ่มลงทุนประจำวันที่ 17 สิงหาคม 2566 นะครับ พบกับผม เต้วัศวัฒน์ บวรสุริยไทยทีมกลยุทธ์การลงทุนจากบลจ. Eastspring ประเทศไทยนะครับผม สำหรับภาพรวมของตลาดหุ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ถือว่ายังเป็นการปรับตัวลงต่อเนื่องนะฮะฝั่งตัว S&P 500 นะครับปิดลบไป 0.76% นะครับดาวโจนส์ปิดลบ 0.52% นะครับ NASDAQ ติดลบลงไป 1.15% นะครับฝั่งตัว <coughs> ยุโรปนะฮะ Stoxx 600 ปิดลบ 0.06% นะครับฝรั่งเศส CAC 40 ติดลบ 0.10 ตัวของ DAX เยอรมนีปิดบวกขึ้นมา 0.14% นะครับฝั่งของเอเชียนะครับญี่ปุ่นปิด หลุดลงมาจากต่ำกว่า 32,000 แล้วนะครับลงมา 1.39% นะครับมาอยู่สักประมาณ 31,790 แล้วนะฮะ ฝั่งของตัวจีน CI 300 นะครับปิดลบ 0.73% นะครับฝั่งฮั่งเส็งฮ่องกงปิดลบ 1.37% นะครับ ตัวอินเดียบวกส่วนขึ้นมา 0.21% นะครับตัวหุ้นไทยเมื่อวาน ปิดแฟลตนะฮะลบไป 0.08% นะครับเมื่อวานศาลรัฐธรรมนูญก็มีคำวินิจฉัยว่าไม่รับคำร้องนะครับก็เดี๋ยวได้เดินหน้าโหวตตัวนายกกันต่อในสัปดาห์หน้านะฮะ ตัวของอินโดเมื่อวานปิดลบ 0.21% นะเวียดนามปิดบวกขึ้นมา 1.23% นะครับ ฝั่งของตัวทองคำนะเมื่อวานก็ยังย่อต่อนะลบลงมา 0.64% นะครับไปปิดอยู่ที่ 1,922 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับน้ำมันดิบ WTI หลุด 80 ลงมาแล้วนะฮะลงมาอยู่ที่ 79.18 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับหรือลงมา 2.23% เลยนะครับ ส่วนฝั่งบอนด์เมื่อวานนะครับมีบวกขึ้นทั้งตัวสั้นตัวยาวนะครับ2ปีบวกขึ้นมา 0.8 basis point นะครับไปปิดอยู่ที่ 4.97 ระหว่างวันมีขึ้นไปแตะ 5 ด้วยนะครับหลังจาก minute ออกมาได้สักพักหนึ่งนะฮะ ส่วน bond yield 10 ปีครับเมื่อวานบวกขึ้นมา 3.3 basis point นะครับไปปิดอยู่ที่ 4.25% นะครับ สำหรับตัวเศรษฐกิจเมื่อวานนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากเพราะตลาดไปสนใจตัว Fed Minute ที่ออกกันช่วงประมาณตีหนึ่งของเมื่อวานนี้นะฮะก็ตัวอื่นๆที่มี ความสำคัญก็จะมีอย่างตัว GDP ของยุโรปนะครับไตรมาส 2เนี่ยถ้าไปดู year on year นะครับออกมา in line กับที่คาดการไว้นะครับขยายตัว 0.6% นะครับถ้าดู QOQ ก็โต 0.3 ก็ in line กับที่คาดการไว้เช่นเดียวกันนะครับก็หลุดช่วงของการเกิด recession ไปแล้วในช่วง Q1 นะ Q2 ออกมาเป็นบวกแล้วเริ่มเข้าสู่เฟสของการฟื้นตัวนะครับขณะที่ ตัวเลขของ Industrial Production นะครับออกมาดีกว่าคาดนะครับกลับมาขยายตัวได้ 0.5% นะครับหลังจากที่ตัวคาดการณ์ครับบอกว่าจะหดตัวลบไป 0.1 นะครับก็เป็นข่าวเรื่องที่ออกมา ค่อนข้างดีนะฮะ ฝั่งของตัว อเมริกามีตัวเลขเกี่ยวกับภาคอสังหามาบ้างครับ ตัวยอดขอใบอนุญาตสร้างบ้านต่ำกว่าคาดเล็กน้อยนะครับออกมา 1.442 ล้าน ใบนะครับคาดการณ์ว่า 1.46 นะครับก็ miss เป็นนิดหน่อยนะครับ ส่วนถ้าไปดูmonth on month นี่ออกมา เป็น growth นะครับออกมาโต 0.1 นะครับก็ถือว่า กลับมาบวกได้นะครับเดือนก่อนลบไป 3.7 นะครับคาดการณ์ว่าเดือนนี้ลบต่อ 1.7 ก็กลับมายืนบวกได้นิดนึงนะฮะเทียบ month on month housing start ยอดการสร้างบ้านใหม่ออกมาดีกว่าคาดที่ 3.9 นะครับคาดการณ์ว่าจะขยายตัวแค่ 2.7 แล้วก็เดือนที่แล้วเนี่ยติดลบไปถึง 11.7 นะครับผม ส่วนฝั่งของตัว Industrial Production ของอเมริกากันบ้างครับออกมาติดลบ 0.23 นี่ลบเยอะกว่าคาดนะคาดการณ์ว่าจะหดตัวอยู่แค่ 0.1 นะครับแล้วก็เป็นการหดตัวต่อเนื่องจากเดือนที่ผ่านมาด้วยนะครับแต่ถ้าเทียบ month on month ถือว่ากลับมาบวกได้นะครับโต 1% จากเดือนก่อนหน้านะครับก็ดีกว่าคาดที่ 0.3 นะครับผม สำหรับข่าวแรกกันก่อนครับเมื่อวานจริงๆมีข่าวที่เกริ่นไปแล้วมีการผิดนัดชำระหนี้ของตัว Shadow Banking รายหนึ่งของจีนนะครับที่ชื่อว่าตัวส่งร่งนะครับก็วันนี้ ก็มีการประท้วงเกิดขึ้นในกรุงปักกิ่งและที่ตัวของ Head Office ของตัวส่งร่งเองนะครับเพราะว่าตัวของส่งร่งครับมันพลาดการชำระเงินผลิตภัณฑ์หลาย10รายการนะครับแล้วก็ให้สัมภาษณ์มาว่าไม่มีแผนที่จะหาเงินมาจ่ายในทันทีในตอนนี้ยังไม่มีแผนที่จะเอาเงินจากไหนมาจ่ายนะครับลูกค้าก็เลยไม่พอใจแล้วก็เลยเกิดการประท้วงขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็นอันนึงที่เริ่มสะท้อนว่า ปัญหา Shadow Banking ที่จีนเปิดเผยออกมาอาจจะมีอะไรที่มันลึกลับซับซ้อนมากกว่านั้นนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันต่อว่ามันจะลามไปแค่ไหนเพราะว่าไอ้ตัวของส่งร่งเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน บริษัทที่เกี่ยวกับ Shadow Banking รายใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของจีนเหมือนกันนะครับ ก็หลักๆ Shadow Banking ถ้าเล่าคร่าวๆก็มีสัดส่วนการลงทุนในอสังหาจีนสักประมาณ 10% 10 ต้นๆนะครับก็ ราคาบ้านราคาอสังหามันร่วงต่อเนื่องทำให้สุดท้ายเนี่ย ไอตัว investment ในเกี่ยวกับอสังหามันก็มีมูลค่าหายไปด้วยเหมือนกันก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของเงินเนี่ยส่วนนี้แหละที่มันขาดทุนเยอะก็เลยยังไม่ได้มีเงินมาจ่ายคืนนักลงทุนในตัวของ Trust Fund ที่พวกสองโรงพวกนี้บริหารอยู่นะครับก็ดูกันต่อครับว่าจีนอย่างจีนยังมีแผนจัดตั้งทีมเรียบร้อยแล้วในการเข้ามาสอบสวนและคุมความเสี่ยงของเรื่องนี้นะครับรวมถึงเมื่อวันจันทร์ก็ลดดอกเบี้ยตัว MLF 1 ปีกับตัวของ Reverse Repo ลงไปแล้วเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวดูกันต่อว่าจะมีอะไรออกมาหรือเปล่านะครับแล้วก็เมื่อวานเองทางนายกของจีนนะครับคุณหลี่เฉียงเขาออกมาสาบานเหมือนว่าจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจ จีนเพิ่มเติมแหละโดยจะเน้นไปที่การบริโภคภายในประเทศนะครับก็ออกมาเป็นคำพูดเยอะขึ้นไปด้วยเรากำลังรออยู่ว่า ตัวเลขจริงๆจะออกมาที่เท่าไหร่มีแพ็กเกจอะไรบ้างนะครับยังไม่ได้ออกมาจุดนี้นะครับตลาดเลยอาจจะยังไม่ได้ค่อยตอบสนองต่อการออกมาพูดของผู้นำหลายๆฝ่ายมากสักเท่าไหร่นะครับก็คือ รอของจริงดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้ก็ยังให้ wait and see ตัวหุ้นจีนไปก่อนนะครับผม ส่วนข่าวที่2ทำเมื่อวานก็มีประกาศงบของ Tencent นะที่ทำไม Tencent ถึงสำคัญเพราะว่า Tencent เป็นบริษัทรายใหญ่ที่สุดของจีนนะครับผมเบอร์หนึ่งเลยในตัว Market Cap นะครับก็เมื่อวานเนี่ยตัว Income หรือรายได้ของ Tencent ออกมาต่ำกว่าที่คาดการไว้นะครับก็สะท้อนว่าการฟื้นตัวในอุตสาหกรรมอินเทอร์เน็ตของจีนมันยังไม่ได้มีความสม่ำเสมอมากนักนะครับจีนก็เจอปัญหาเศรษฐกิจอย่างที่เราทราบกันอยู่แต่ว่าอินเทอร์เน็ตเองก็ยังคงโดนไปด้วยนะครับก็ตัวของ revenue เนี่ยบวกขึ้นมา 11% นะครับบลูมเบิร์กรายงานว่า 11% นะแต่ว่านักวิเคราะห์คาดการณ์ไปมากกว่านั้นนะครับแล้วก็ยอดขายจริงๆแล้วถ้าไป breakdown ดูครับยอดขายจาก ในหลักๆรวมถึง gaming แล้วก็ Cloud Computing เนี่ยมันออกมาต่ำกว่าที่คาดการไว้นะครับทำให้ตัว revenue มัน miss target ที่นักวิเคราะห์มองไว้นะครับแต่ข่าวดียังพอมีอยู่บ้างครับก็คือตัวยอดโฆษณาออนไลน์ของบริษัทเนี่ยพุ่งขึ้นถึง 34% นะครับซึ่งเป็นระดับสูงสุดในรอบเกือบ 5 ปีนะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเขามีการปรับตัวอัลกอริทึมใหม่รวมถึงปีที่แล้วฐานต่ำมากช่วงโควิดพอดีนะครับก็ทำให้เทียบกัน year on year แล้วมันเลยอาจจะโต ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ 34% นะครับรวมถึงบริษัทเองก็มีการกลับมากล่าวนะครับกล่าวถึงตัวของ AI ว่าตัวเองกำลังจะมีการปล่อยโมเดลปัญญาประดิษฐ์ออกมาเหมือนกันนะครับแล้วก็มาเคลมนะมาโม้ว่าตัวของ AI ของทางที่บริษัทเขาทำไว้หรือทดลองไว้เนี่ยมันไปไกลมันก้าวหน้าไปเกินกว่า บอทเจ้าดังอย่างตัวของ <coughs> ChatGPT ของ OpenAI ด้วยซ้ำนะครับเดี๋ยวดูกันต่อว่าสุดท้ายเนี่ย สิ่งที่ Tencent โม้ไว้จะเป็นจริงหรือเปล่านะครับก็เป็น หนึ่งในบริษัทเทคยักษ์ใหญ่ของโลกที่พยายามกระโดดเข้ามาแข่งในเทคโนโลยีของตัว AI ว่าใครจะเข้ามาเป็นผู้นำตลาดได้นะครับซึ่งเป็นตลาดที่ป้าที่แกบอกว่า winner take all นะครับใครเป็นเบอร์หนึ่งเนี่ยก็จะกินส่วนแบ่งตลาดส่วนใหญ่ของทั้งโลกนะครับก็เดี๋ยวไป ดูกันต่อเรื่องของ AI เป็นสิ่งที่น่าจับตามองกันอย่างใกล้ชิดนะครับ มาถึงเรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องของตัวรายงานประชุมเฟดเมื่อวานนะออกมาช่วง ประมาณสักตีหนึ่งของบ้านเรานะครับก็ตัวโทน minute เนี่ย <coughs> ยังยืนยันว่าตัวเฟดนะครับยังมีความกังวลว่าอัตราเงินเฟ้อจะไม่ลดลงกลับเข้าสู่กรอบเป้าหมายนะครับและอาจจะทำให้เฟดจำเป็นที่จะต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่ใน minute เนี่ย มันเริ่มเห็นเขาเรียกว่า รอยร้าวเพิ่มเติมแล้วกันระหว่างเฟดคนที่บอกอยากให้ขึ้นต่อกับคนที่เป็น dovish นะครับอยากให้ขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าจริงๆแล้ว ในรายงานการประชุมครับแสดงให้เห็นถึงว่ามีกรรมการของ FOMC 2 คนนะครับออกมา เห็นชอบให้คงอัตราดอกเบี้ยหรือจะโหวต support ถ้ามีคนยื่นญัตตินี้ขึ้นมานะครับก็เป็นอันหนึ่งที่เริ่มเป็นโทน dovish ซ่อนอยู่ในตัว minute มากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับก่อนหลังๆที่ ตัว minute เองหรือถึงท่าทีของตัวของกรรมการเฟดหลายท่านเนี่ย เริ่มให้สัมภาษณ์ในเชิงที่แบบดอกเบี้ยตึงตัวมากขึ้น เรื่อยๆแล้วเงินเฟ้อเริ่มลงมาแล้วนะครับก็เป็นหนึ่งที่ เรามองว่าเป็น dovish นะแต่ตลาดอาจจะ take ว่าเอ้ยดอกเบี้ยจะขึ้นต่ออาจจะมองเป็นเงินลบแล้วก็มีการขายหุ้นออกมานะครับเราอาจจะมองว่าจริงๆแล้วมันเป็นการหาเรื่องหา story มา take profit มากกว่านะครับจริงแล้ว minute เนี่ยค่อนข้าง dovish นะครับรวมถึงตัวเฟดเองก็มีการเขียนทิ้งท้าย ตรงช่วงท้ายของ minute เหมือนกันว่าเฟดกำลังเผชิญกับความเสี่ยง2ด้านนะครับด้านที่ติดกันอยู่ก็คือ ความเสี่ยงที่ทำให้นโยบายการเงินตึงตัวมากเกินไปกับความเสี่ยงว่าตัวเองจะทำนโยบายการเงินขึ้นดอกเบี้ยไม่มากพอนะครับก็เป็นความเสี่ยงที่เฟดกำลังชั่งใจกันอยู่ว่า ถ้าทำอะไรมากเกินไปความเสี่ยงด้านไหนจะก่อให้เกิดความเสียหายมากกว่ากันนะครับก็เป็นเรื่องอันนึงที่เฟดชั่งใจแล้วว่าจะขึ้นต่อ หรือจะหยุดนะครับก็เป็นโทนที่ dovish แหละอย่างที่ผมเล่าไปนะครับรวมถึงตัวดอกเบี้ยของช่วงการประชุมเดือนกันยายนนี้นะครับเฟดพูดอะไรไหมเฟดไม่พูดเหมือนเดิมนะก็เป็นโทนที่ปล่อย blank ไว้แหละบอกว่าการตัดสินใจของดอกเบี้ยในรอบถัดไปก็จะขึ้นอยู่กับข้อมูลเท่านั้นนะครับไม่มี guideline ออกมาว่าจะขึ้นต่อจะ pause ในการประชุมเดือนหน้า นะครับเราเองจะต้องไปติดตามคำแถลงของคุณพาเวลในการประชุมแจ็คสันโฮลอาทิตย์หน้านะว่าแกจะพูดยังไงจะมีหลุดอะไรออกมาหรือเปล่านะครับก็น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่น่าจะได้เห็นกันว่าสุดท้ายเฟดจะ pause หรือจะขึ้นต่อแต่สุดท้ายเนี่ยที่ไปดูล่าสุดของตัวตลาดหุ้นอเมริกา นะครับก็ย่อลงมาฝั่งบอนด์เองก็ price in ว่าดอกเบี้ยน่าจะ peak ไปแล้วที่ 5.5 ในการขึ้นดอกเบี้ยรอบล่าสุดเมื่อเดือนที่แล้วนะครับก็ เรามองว่าน่าจะ หยุดขึ้นดอกเบี้ยในการประชุมเดือนหน้านะครับผมไม่ได้ขึ้นต่อเพราะเงินเฟ้อที่ล่าสุดที่ออกมาสัปดาห์ก่อนๆเนี่ยก็เป็นขาลงมาแล้วอย่างที่เล่าไปว่ามันอนุรักษ์มาแล้วมัน กลับมาต่ำกว่า2แล้วนะครับก็เป็นหนึ่งที่เฟดคงน่าจะต้องหยุด pause ดูก่อนแหละว่าสุดท้ายมันจะลงต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ แต่ส่วนถ้าไปดูในฝั่งของตัวตลาดหุ้นนะฮะเมื่อวานนี้อเมริกา S&P 500ก็หลุดตัวค่าเฉลี่ย50วันลงมาแล้วนะก็เมื่อวานจากข่าวตัวเฟดนั่นแหละนะครับโคมินิตก็หลุดมาเรียบร้อยมาเจอแนวต้านเรียบร้อยนะถ้าไปดูเส้นประสีแดงๆก็ชี้กลับมานะครับก็ เป็นจุดที่เรากลับมาแนะนำ tactical buy นะครับหุ้น tech หุ้น growth US Tech ของเราเนี่ยสามารถเข้าไปเก็บได้แล้วในเลเวลนี้นะครับลงมาให้ย่อแล้วหลังจากที่บอกว่ารอให้ย่อรอให้ย่อมาสักพักใหญ่ๆนะครับไม่เคยมีให้เก็บเลยจุดนี้แหละฮะเป็นจุดที่กลับมาเก็บได้นะครับตัว Eastspring US Technology นะกองทุนของเราที่ on shelf อยู่นะเป็น Pure Tech ด้วยไม่มี Social Media นะครับแล้วก็งบ Tech ส่วนใหญ่ออกมาปีนี้ beat estimate พอสมควรนะครับก็ใครที่หาซื้อกันอยู่ก็สามารถ ตามเข้าไปเก็บกันได้นะครับก็น่าจะ หมดประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับแต่วันนี้ผมและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ